น้ำท่วมร้านนางเอกแล้วนะคะ คุณอะโอชิเดกับแง่ <laughs> พี่น้องเบิ่งฝนฟ้าพายุมาฝนก็บ่ตกดอก ฝน
เดียว
นางก็มาจัดแต่งร้าน โอ้ยน้ำขังร้านอีกแล้วน่าเบื่อเฉอแฉะ สกปรก
โอ้โห
รถดัง
นี่ค่ะนางก็กำลังจัดเตรียมสถานที่บรรเลงของ ร้านมินิมาร์ทช็อปนาง นางก็สิเตรียมตัวจั่งซี้ล่ะจ้าคุณรถ ของนางอยู่ไหม โอ้โหโอชิเดเปียกหมดเลย
ไปเปลี่ยนผ้าแล้วเด้อ
มันคิดได้จังใดมันมาแย่
คิดได้ไหนมันคือมาแย่
ฮะ
มันผู้ใดบอกมันมาแย่
ก็มาแย่เองแล้วมันก็สิเห็นหอยตองรองแตงแรง
มันเห็นเขาแย่เลย
เออ <laughs> มันก็สิมาซ่องเบิ่งเห็นนั่น เป็นอันนี้
มันเคยแย่กับสิว่าได้
ผลพี่น้องนางจัดแต่งสถานที่นาง
เฮ้ยเบรกไม่ได้
แย่ลงหมดยัง
หมดแล้ว
บอกว่าให้อัน ขึ้นไปแล้วก็ให้ จับมันยกไปทางพุ่นมันก็จังสิบ่แฉะเบิ่งอันนี้ยกมาทางนี้มันก็แฉะตัว
อันนี้มันไหลตั้งแต่
บ่มีหูติคนบอกฮะ
พอแล้วมันเปื้อนลงมาแล้ว
มันหมดแล้ว
เออมันหมดแล้ว
โอ้โอชิเดขยันจังวันนี้ ขยันว่าขยันก็ตามแล้วได้เล่นน้ำมาติ โอชิเดโอ้อยากเล่นน้ำ เพราะว่ายายเชียมไม่อยู่ ก็เลยได้เล่น
ไปเล่นน้ำคลอง ที่ตั้งโตกูไม่ขยับขยับ
แล้วนางก็สิทอดอีกคือเก่าล่ะพี่น้องทอดไก่ นี่นางกำลังจัดเตรียมสถานที่นางอยู่
ทอดไก่เบคอน
ทอดหนังหมา เบิ่งแล้วคนเขาสิไปนั่งจังใดจนว่าเชอแชเบิด
ซื้อมาผ่ามาจากคืนเนี่ย มันผ่าคืน
ก็เสียนั่นเด้เฟซ บ่ บ่นั่นก็บ่นั่น บ่นั่นก็หัวเจ้าของน่ะไถ บ่นั่นก็หัวเจ้าของน่ะถูไถน่ะแม่ยายพิน ไม่งั้นก็เอาหัวตัวเองน่ะถูไถอะเจ๊ ถอดเสียเจ้าของออกก็ได้บ่นั่นก็เอาหัวถูหัวตัวเอง
นางก็ถามจะลง
ฮะ
ทำไมเขาไม่ลงง่าย
ผู้ใด มันก็สิปากันนั่นตัว อ่ะแล้วเปียกแล้วทีนี้น้ำหมดแล้วจะได้เล่นยังไง
เล่นแค่นี้แหละ
เอาเล่นแค่นี้
อยากเล่นนี้
เออไม่มีน้ำไม่เล่นแล้ว
ขอใช้น้ำเล่นละกันเอาน้ำ
เออน้ำน้ำยายเชี่ยมนะ
เอา
ไปเปิดน้ำก๊อกยายเชี่ยมเล่นไหม
อันนี้น้ำไว้
เออ
เอาไว้อะไร
เอาไว้กิน
อาหาร
อันนั้นเอาไว้ล้าง
อุ้ยเบื้องหลังมีพินเราก็เฉอแฉะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะคะพามาเบื้องสีสันบรรยากาศนางอัน แต่งห่านขายเคียงขายของนาง นางก็สิจับโยกมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs>